ราตรีค่ำคืนครับ เขาก็ได้ออกมาแล้วครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ครับ สกอร์เปียนครับ ภาษาบ้านๆ ก็เรียกว่าแมงเงานะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็แมงป่องช้างนะครับ โอ้ เริ่มจะหายากนะครับ ดูนะครับ นะครับ ที่ก้นเขาแหลมๆ นะครับ อันนั้นคือพิษนะครับ เขาไว้ต่อยนะครับ มีพิษ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับนี่ สงสัยจะได้เอาไปทอดแล้วครับนี่ โอ้โห เห็นไหมครับ เขาจะยอ โอ้โห หางครับ โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว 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 โอ้ เจ้าสิไปไส เจ้าสิไปไส ติดตามเขาจะไปไหนกันครับ โอ้โห ตัวใหญ่นะครับ หายากนะครับนี่ ถ้าแถวสารคามนะ โอ้โห เขาซื้อนะครับแถวนั้น โอ้โห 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 ตัวยังใหญ่เลยครับ สงสัยจะได้ทอดแล้วครับวันนี้ นี่ครับ โอ้ย ยาบำรุงกำลังนะครับ สุดยอดแล้วครับตัวนี้ อาจจะเป็นตัวที่แพงสุดในแมลงทอดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตะขาบนะครับ แพงครับ